วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ แด่เรือจ้างผู้วางพาย
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง มีดังนี้
ฉันรู้สึก
ครูนราศัย ศิริพันธ์ เกิดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา
สวมเครื่องแบบสม ยาข้าราชกา
ระดับประถมศึกษา
ร
ประถมศึกษาตอนต้น
และได้ทำ
โรงเรียนบ้านหนองหูลิงเจริญเวช จังหวัดกาฬสินธุ์
หน้าที่
ระดับประถมศึกษาตอนปลาย
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
โรงเรียนกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบัวขาวจังหวัดกาฬสินธุ์
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
วุฒิการศึกษาอื่น ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงวิชาเอกช่างยนต์
เหมือนคำสั่ง
วิทยาลัยเทคนิคนครพนม จังหวัดนครพนม ระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาตรี บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดนนทบุรี ระดับปริญญาโท บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนบ้านโนนสว่าง อำเภอบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2527 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2550 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 37 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก เกียรติประวัติที่ได้รับการยกย่อง รางวัล100,000ครูดี ครูดีที่หนูรัก ครูดีศรีย่าโม แรงบันดาลใจในการทำงาน ทำดีเพื่อความดี ครูสิริกรกลางสุพรรณ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2503 คู่สมรส นายมนตรีกลางสุพรรณ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนสตรีวิสุทธิศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสตรีนครสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง บัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคภาคพายัพ เชียงใหม่ วุฒิการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนโนนเจริญพิทยาคม อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2533 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 38 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ประทับใจ ผลงานวิชาการวิทยาฐานะ เอกสารประกอบการเรียนการสอน รายวิชาบัญชีกิจการบริการ แรงบันดาลใจในการทำงาน อดทน มุ่งมั่น เพื่อพัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพในสังคม ครูวิลาวัณย์ พิณพิมาย เกิดเมื่อวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2504 คู่สมรส นายอนุศาสตร์ พิณพิมาย ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนทหารอากาศบำรุง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา และโรงเรียนบุญวัฒนา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครู2ระดับ2โรงเรียนหนองบุญนาคพิทยาคม อำเภอหนองบุญนาค จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2540 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 38 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ประทับใจ รับรางวัลที่ 3 การประกวดหน่วยประวัติศาสตร์จากสพฐ.เป็นแรงบันดาลใจให้นำนักเรียนศึกษาโครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่น รักถิ่นฐานบ้านเกิด จนได้รับรางวัลโครงงานประวัติศาสตร์ชนะเลิศ และรองชนะเลิศระดับประเทศ จากมูลนิธิเปรมติณสูลานนท์ต่อยอดมาสู่โคราชจีโอพาร์ค แรงบันดาลใจในการทำงาน
เบิกดวงดา
กำลังใจสร้างได้ด้วยตัวเองเสมอ
แต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพลิ้วผ่าน วานถามดาวเด่น
ครูรสิกาประสาทไทย เกิดเมื่อวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2504 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนแสนยะวิทยาภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนวัดโนนศรีคูณ กิ่งอำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ รวมอายุราชการ 39 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ประทับใจ รางวัล 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2555 จากครุสภา รางวัลครูผู้ปฏิบัติราชการดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2559 เนื่องในงานวันครูประจำปี 2560 อำเภอเฉลิมพระเกียรติ รางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติ ประจำปี 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 รางวัลแม่ดีเด่น เนื่องในงานวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2563 โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง ครูอัมพร นาควิจิตร
ชั่วชีวิตหนึ่ง
เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน
ซาบซึ้งไม่รู้
พุทธศักราช 2504 คู่สมรส
วาย
ร้อยตรีเอกชัยนาควิจิตรประวัติการศึกษา
ทั่วดินฟ้ามาลาย ไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน
ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านคูขาด อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
รักสถาบัน
ระดับมัธยมศึกษา
สถานที่เคยสร้างสรรค์
โรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา
เคยอยู่ ร่วมกัน
ระดับอุดมศึกษา
สายจิตสัมพันธ์จึงมันจากไป
ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูงเอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา
ความหลังครั้งก่อน
วุฒิการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต
สะท้อนสถานดวงใจ
เอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูนครราชสีมา
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย
ประวัติรับราชการ
จะมีใคร
เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
คอยคิดห่วงใจ
3 โรงเรียนกระเบื้องนอกพิทยาคม
เคยเอื้ออาท
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ร จากจรด้วยความโศกสัน
เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมพุทธศักราช 2534 ย้ายมาดำรงตำแหน่ง
ใจ สัมพันธ์ คอยห่วงใยกันไม่
ที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง
ไม
ตั้งแต่วันที่
ตรี
1 พฤษภาคม พุทธศักราช
เกษียณอายุ
2538 จนถึงปัจจุบัน
ภารกิจใหญ่
ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษรวมอายุราชการ
ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชี
30 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
จากจรจำลา
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานที่ประทับใจ
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
ผลงานทางวิชาการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
ชั่วชี วิต
เอกสารประกอบการเรียนการสอนเรื่องจำนวนเชิงซ้อน
ไม่มี วันลืมเลือนไป
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 วิชาคณิตศาสตร์
ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล
ครูณฐมนไพศาลวรรณเกิดเมื่อวันที่
ขอฝากดวงใจ
20 กุมภาพันธ์พุทธศักราช
ไม่ลืมเลือน
2504 ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนโยธินนุกูล ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสุรนารีวิทยา ระดับอุดมศึกษา วิทยาลัยครูนครราชสีมา ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนท่าช้างราษฎร์บำรุง
เกษียณอายุ
ตั้งแต่วันที่
บรรลุภาร
1 พฤษภาคมพุทธศักราช
กิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
2534 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่ง
ก้าวสู่วัย
ครูวิทยาฐานะ
พักผ่อนชี
ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ
จากจรจำลา
39 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ช
ทวีติยาภรณ์ช้างเผือีก
ั่วช วิตนี
ผลงานที่ประทับใจ
้ ไม่มีวันลืมเลือนไป
ครูผู้รักการอ่าน
ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์